ตอนนั้นเนี่ยจบมายังไม่มีงานทำเนาะเราก็ไปทำงานพาร์ทไทม์แล้วกัน ปัจจุบันคือก็ต้องบอกว่ามันก็เกินเจ็ดหลักขึ้นไป ตอนนั้นเนี่ยเป็นการขาดทุนที่เจ็บใจที่สุด ในชีวิต สิบห้า นาทีนั้นจบปุ๊บผมนอนร้องไห้เลย หลังจากนั้นคือมัน มันเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนมุมมองในด้านการลงทุนผมไปตลอดเลย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Beyond Wealth ทุกเรื่องการลงทุนที่คุณต้องรู้ครับ กับผมทีมสาลีและหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าโลกการลงทุนครับมีหลากหลายอาชีพที่เกิดขึ้นในเรื่องของการลงทุนครับ ซึ่งอาชีพหนึ่งซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญของโลกการลงทุนนั่นก็คือนักกลยุทธ์การลงทุนครับ ซึ่งถือว่ากำหนดทิศทางแล้วก็แนะนำการลงทุนให้กับทางเซลล์และก็ marketing และลูกค้าครับ กับ topic เราในวันนี้ครับก็คือเส้นทางสู่อาชีพนักกลยุทธ์การลงทุน และการบริหารเงินให้ได้หลักล้านก่อนอายุ สามสิบ นั้นเป็นยังไงบ้าง วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ นั่นก็คือคุณอิทธิพัทธ์เทพพิทักษ์ครับ หรือว่าคุณพัฒน์ของเราได้เองครับ สวัสดีครับคุณพัฒน์ครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพัฒน์โอ้ต้องบอกว่าอาชีพนักกลยุทธ์การลงทุนต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่สำคัญอาชีพหนึ่งเลย ซึ่งผมว่ามีหลายที่ก็มีตำแหน่งนี้ของหลักทรัพย์ Beyond จำกัดมหาชนด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าจะมีใครสักกี่คนครับที่รู้ว่านักกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ลึกๆเนี่ยเขาทำตำแหน่งอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรบ้าง
ก็จริงๆกลยุทธ์นะครับก็เป็นการกำไม่เชิงกำหนดแล้วกันก็คือเป็นเหมือนให้คำแนะนำมากกว่านะครับว่า
อือฮึ อืม
ในช่วงนั้นๆนะครับเราควรจะลงทุนเอ่อ asset ไหนแล้วก็
อืม
ลงทุนอะไรนะครับที่ว่าจะสามารถสร้าง return ที่ดีให้กับลูกค้านะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับคร่าว
เราก็ต้องศึกษาว่าตลาดช่วงนี้เป็นยังไง
ๆใช่
ใช่ไหมครับผม
ก็คือเราสุดท้ายแล้วเราจะต้องติดตามตลาดครับไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกแหละครับจริงๆใช่แล้วก็ดูว่า
อืม
asset class ไหนมันน่าจะดีแล้วก็สถานการณ์เนี่ยปัจจุบันเป็นยังไงเหมาะสำหรับ
อืม
การลงทุนในช่วงไหนโดยที่ จะมีการตั้ง assumption ไว้นะครับว่า สุดท้ายแล้วถ้ามันเป็นไปตาม assumption เราอย่างเงี้ยตัวราคาหุ้นหรือว่าราคาดัชนีอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะวิ่งไปตามภาพนั้น
อืม โดยที่ส่งต่อข้อมูลที่เราวางแผนแล้วเนี่ยให้กับทาง Marketing แล้ว Marketing ก็ส่งต่อไปให้กับทางลูกค้านี่ผมใช่ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ก็คือเราก็จะมา ทำการพอเราได้กลยุทธ์มาเสร็จปุ๊บว่าควรซื้อถือขายอะไรและ
อืม ซื้อถือขาย
พอชั่น อ่าใช่แล้วสัดส่วนควรจะเป็นเท่าไหร่หรือไม่ก็จังหวะนี้อาจจะแบบลดสัดส่วนอะไรเงี้ยปุ๊บเราก็จะไปคุยกับทางทีมงานขายของเราว่าโอเค เอ่อสถานการณ์ปัจจุบันเป็นแบบนี้เราแนะนำแบบนี้
อืม
ซึ่งถ้าเขา buy idea ของเราเขาก็จะเอาไปคุยต่อกับลูกค้าให้
ครับ นั่นก็คือเหมือนกับเราเป็นต้นน้ำแหละว่าช่วงเนี้ยควรจะต้องลงทุนอะไรดีแล้วก็บอกให้กับทางทีมงาน
อ่า
Marketing หรือว่าเซลล์ฟังจากนั้นเซลล์หรือ
ใช่
Marketing ก็ไป brief ให้กับลูกค้าฟังอีกทีหนึ่งแล้วลูกค้ามีหน้าที่ตัดสินใจว่าจะทำตามแผนของเราหรือเปล่า
ใช่ อ่าถูกครับใช่
โอ้ ว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าการที่เป็นนักกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยเขามีวิธีการเริ่มต้นศึกษาข้อมูลกว่าเขาจะ หาข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้นต้นน้ำเนี่ยจนกระทั่งถึงปลายน้ำออกสู่สาธารณะเนี่ยเขามีวิธีการไงบ้าง
คือจริงๆเป็นอาชีพที่ต้องใช้ผมว่าต้องใช้ประสบการณ์ระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าใช่ประสบการณ์สำคัญครับเพราะว่าถ้าคือคุณเข้ามาเลยปุ๊บแล้วไม่ได้มีประสบการณ์อย่างแรกเลยก็คือคำแนะนำมันจะค่อนข้าง
ประสบการณ์
เอ่ออาจจะยังมีความเสี่ยงที่เราอาจจะมองไม่ครบอย่างที่สองเนี่ยก็คือคุณต้องมีทีม ใช่เพราะว่าทีมที่ดีเนี่ยอาจจะช่วยในด้านของการ คือถ้าวิวเราคนเดียวใช่ไหมครับก็อาจจะไม่ อาจจะไม่ได้มองในความเสี่ยงในด้านต่างๆเนาะ ใช่แล้วก็เอ่อพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ทางตัวของนักกลยุทธ์เองเนี่ยก็จะต้อง
อืม
พอมีประสบการณ์มีทีมมีอะไรเสร็จปุ๊บเราต้องรู้ตลาดทั่วโลก
อืม
ใช่ว่าเราก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์ สะสมมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ ซัมออกมาเป็นภาพการลงทุนนั่นแหละครับ
อืมครับผมก็คือค่อยๆบีฟตลาดค่อยๆดูศึกษาตลาดเนี่ยจากภาพใหญ่ก่อน
อ่า
โลก
จะเป็น top down ครับส่วนใหญ่
top down ลงมา top down ก็คือศึกษาจากโลกก่อน ทวีปมีทวีปไหนสนใจบ้างลงมาเป็นประเทศแล้วก็ลงมาค่อยๆย่อขึ้นย่อขึ้นจนกระทั่งเป็นตัวบริษัท
ใช่ใช่
อืม
แต่ก็คือ อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพแบบนั้นครับแล้วก็เราก็จะผสม การบริหาร portfolio เข้าไปด้วยซึ่งก็จะมีการควบคุมความเสี่ยง
อืม อืม
ใช่แล้วก็จะดูพวกสัดส่วนการลงทุนนะครับว่าสุดท้ายเราควรกระจายเท่าไหร่
อืม return กับ risk ต้อง balance กันด้วยอ่าฮะ
อ่า ต้อง balance ครับใช่
ครับผมว้าวน่าสนใจมากเลยฮะแต่สิ่งหนึ่งก็คือที่ผมเข้าใจมาตลอดแล้วก็มีบางท่านหรือว่าผู้รับผู้ชมบางท่านเนี่ยก็น่าจะเข้าใจคล้ายๆกันก็คือ การที่เป็นนักกลยุทธ์ในเรื่องของการลงทุนได้เนี่ยบางท่านเนี่ยก็คืออาจจะต้องจบสายตรงมาหรือเปล่าหรือว่ามีความชอบมีความรักทางด้านงานทางด้าน investment โดยตรงถึงจะมาทำงานทางด้านนักกลยุทธ์การลงทุนได้
คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าถ้าจบสายตรงมามันก็อ่ะโอเคคุณก็มีโอกาสมากกว่าเนาะ แต่
อือฮึ
อย่างผมอย่างเงี้ยก็คือผมไม่ได้จบสายตรงมา ก็ม หก ผมเอ่อมัธยมปลายผมก็จบศิลป์แล้วก็ปตรีผมจบการตลาดมา อ่าทีเนี้ยอย่างเดียวเลยก็คือที่จะทำให้ เราเข้ามาสู่สายอาชีพนี้ได้ก็คือเราต้องมี passion ในด้านการลงทุนครับ
Passion การลงทุน
ใช่ passion สำคัญครับ
แรงบันดาลใจของเรา
ใช่แล้วก็เพราะว่าถ้าเราไม่ได้มี passion เนี่ยคือแล้วไม่ได้จบสายตรงด้วยชีวิตอันเนี้ยยากแล้ว
อืม อืม
ใช่อย่างที่สองเนี่ยก็คืออย่างน้อยควรมีประสบการณ์ควรรู้ asset พวกเอ่อกองทุนควรรู้ product คร่าวๆเพราะว่า
อืม
เอ่อถ้าเราไม่รู้ตรงนี้เลยอะครับการที่จะมาเริ่มแนะนำใครสักคนเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
อืม
ใช่ เอ่อประมาณนี้แล้วกันครับใช่
ครับผมแสดงว่าประสบการณ์ลงทุน แรงบันดาลใจ แล้วก็การที่เราได้ศึกษาข้อมูลการเทรดเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่นำมาสู่ในเรื่องของความรักจนกระทั่งเราสะสมประสบการณ์จนกระทั่งมาเป็นนักกลยุทธ์การลงทุนถ้าเกิดจะถามว่าเริ่มต้นเนี่ยที่จะเข้าสู่ในโลกการลงทุนของคุณพัฒน์เนี่ยเริ่มต้นมาอย่างไรบ้าง
คือเริ่มต้นโอ้ต้องย้อนกลับไปยาวนิดนึงคือปัจจุบันผมอายุยี่สิบแปดเนาะก็คืออาจจะหลายๆอาจจะมองว่ายังอายุน้อยหรือไม่ก็อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ตัวผมเองอยู่ในตลาดทุนเนี่ยมาเกือบสิบปีละ ใช่ผมลงทุนครั้งแรกเนี่ยช่วงอายุสักประมาณสิบแปด ก็คือ
อายุสิบแปดอ่าฮะสิบปีที่แล้ว
ใช่ตอนนั้นยังเป็นพอร์ตอ่าใช่พอรู้จัก Click to Win ใช่ไหมครับ
Click to win ก็คือการสมมติฐานใช้เงินที่อาจจะไม่ใช่เงินจริง
Click to Win อ่าใช่เริ่มต้นสร้างพอร์ตใช่ครับก็มีการไปลอง
ในการในการเทรด สร้างพอร์ต
ลงทุนอย่างนั้นอยู่
อือฮึ
แล้วก็ผมไป ไม่ว่าจะเป็นเทรด Forex
Forex เทรดอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเอง
ใช่ <laughs> ใช่ครับก็คือก็มีการไปลองลงทุนมาเหมือนกัน
อือฮึ
ในช่วงระยะเวลาห้าปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องบอกว่าขาดทุนแบบ
อื
ไม่ว่าจะลงยังไงก็ขาดทุน
ม อืม
ใช่เพราะว่าเรายังไม่ไม่เข้าใจการลงทุนจริงๆ จนกระทั่งสักประมาณจบ เอ่อปริญญาตรีแล้วกัน หลังจากนั้นพอจบออกมาปุ๊บก็ลองได้เข้ามาทำงานใน ในฝั่งของ หลักทรัพย์
อืม
ธุรกิจหลักทรัพย์
ครับ
เอ่อทำได้อยู่ อ่ะผมผมขอย้อนกลับไปนิดนึงก็คือก่อน ก่อนทำงานในธุรกิจหลักทรัพย์เนี่ย
อืม
ก็คือจบมาปุ๊บตอนนั้นมันไม่มีงานทำใช่แล้วเป็นจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเลย
ครับ
สำหรับชีวิตผมแล้วก็การเทรดของผมว่าทำให้ผมสามารถสร้างกำไร
อืม
ใช่แล้วก็สามารถเก็บสะสมแล้วก็เข้าใจการลงทุนได้มากขึ้นเอ่อตอนนั้นเนี่ยจบมายังไม่มีงานทำเนาะเราก็ไปทำงานพาร์ทไทม์แล้วกัน
ทำงานพาร์ทไทม์
ใช่ในร้านอาหาร
อืม
ก็เป็นคนล้างจานนั่นแหละครับ
อืม
ใช่คือดั้งเดิมต้องบอกว่าครอบครัวผมไม่อาจจะไม่ได้มีเงินมาก เพราะฉะนั้นจบมาปุ๊บเราต้องทำงานเลย
อืม
เอ่อตอนนั้นเนี่ยเป็นการขาดทุนที่เจ็บใจที่สุด ในชีวิต
ขาดทุนจากการเทรด
เทรด Forex
นะครับพอขาดทุนแล้วก็
คือมันทำให้เราเปลี่ยน mindset ครับ
อ๋อโอเคเปลี่ยน mindset เรา
ใช่ เพราะว่า ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยผมเชื่อแล้วกันว่าคนส่วนใหญ่เข้ามาในตลาดเนี่ยเอาเป็นผมแล้วกันว่าผมเข้ามาเพราะว่าผลตอบแทน
อืม
แล้วก็มันง่าย
อืมใครคิดว่าเออเทรดไปเดี๋ยวก็ขึ้นกำไร
ใช่
take profit เก็บเงินมันดูง่าย
ใช่ เพราะว่า ถ้าเราไปทำธุรกิจปุ๊บเราต้องไปนั่งขายนู่นนี่นั่นแล้วแบบถ้าเรามาเทรดกำไรง่ายๆเงินง่ายๆใครจะไม่ชอบ
ใช่ไหม อืม พี่ว่าจุดเริ่มต้นที่ใครต่อใครเข้ามาเนี่ยก็คิดว่ามันง่ายมันคิดว่ามันรวยง่าย
ใช่
แต่ภาพหลังนี่คือโหเยอะแยะมากมาย
ใช่ ยากครับใช่แล้วก็คือเราเราต้องอดทนนั่นแหละ ทีนี้ก็
ครับ
พอย้อนย้อนกลับไปวันนั้นเนาะ เป็นจุดเริ่มต้นเลยก็ ในวันนั้นผมขาดทุนประมาณ สองพัน บาท
สองพันบาท แต่ถ้าเกิดว่าฟังสองพันบาทเนี่ยกับกับใครต่อหลายคนเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นจำนวนเงินที่มันไม่ได้เยอะนะ แต่สำหรับพัดเองมันถือว่าเป็นไงบ้างเยอะไหม
คือ ผมว่า ถ้าคนถ้าในวงการนี้แล้วกันเขาก็มองว่ามันไม่ได้เยอะแต่สำหรับคนธรรมดาครับแบบอย่างผมในตอนนั้น
อืม อืม
มันเยอะนะพี่เพราะว่าตอนนั้นผมได้เงินเดือนประมาณเจ็ดพันบาทค่าติดอีกหนึ่งพัน เท่ากับว่าผมจะมีเงิน
จากการที่เราเป็นเด็กเสิร์ฟ
ตึกล้างจานใช่ครับ
เด็กล้างจานนะฮะ
ใช่แล้วก็ผมทำงานทั้งเดือนเพื่อเงินเก็บสองพันบาทแล้วผมละลายมันหมดภายในสิบห้านาที
อ๋อ มันคือวิธีมันมันมันคือไลฟ์สไตล์ตอนนั้นด้วยแหละเวลาเราได้เงินมาเราก็มาใช้อ่าฮะ
มัน เอ่อต้องบอกผมเป็นคน
อืม
เก็บละกันตอนนั้นเพราะว่า พอได้เงินมาเสร็จปุ๊บเราค่ากินค่าใช้เราก็อยู่สามพัน
อืม
ที่เหลือก็เป็นค่าเช่าค่าอะไรอย่างนี้
เช่าห้องด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเงินวันนั้นมัน มันได้มาโดยแบบความยากลำบากมากๆคือพี่เชื่อไหมว่าหลังจากผมขาดทุนตรงนั้นเสร็จปุ๊บคือ
ครับผม อืม อืม
สิบห้านาทีนั้นจบปุ๊บผมนอนร้องไห้เลย แล้วหลังจากนั้นคือมัน มันเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนมุมมองในด้านการลงทุนผมไปตลอดเลยว่าที่ผ่านมาทั้งหมดคือเราทำเพื่อแค่การพนัน
แสดงว่าตอนที่ลงทุนสิบห้านาทีนั้นใช้เงิน ไปแล้วเงินก้อนนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นเงินที่ปริมาณที่เยอะสำหรับเรา ด้วย
ใช่
อือฮึ
เยอะในตอนนั้นและมัน มันได้มาด้วยความยากลำบากจริงๆใช่ครับ
อืม อืม พอดำเนินถึงตอนนั้นเนี่ย mindset เรามีการเปลี่ยนแปลง อ่ายังไงบ้าง
ใช่ คือวันนั้นรู้ตัวเลยครับว่าสุดท้ายแล้วไอ้ห้าปีที่ผ่านมาเรา เราเติบโตเนาะ
อืม
ว่าเรารู้ในหลายๆ asset class เพิ่มมากขึ้นเรามีการเทรดบริหารความเสี่ยงนู่นนี่แต่อย่างหนึ่งเลยก็คือเราเรากำจัดความโลภไม่ได้
อืม
เรากำจัดจิตใจที่แบบเป็นพวกแบบการพนันไม่ได้
อืม
ใช่คือตรงเนี้ยกลายเป็นว่าภาพ return ก็จะเปลี่ยนมากลายเป็น survival เลย
Survival
ใช่ก็คือเน้นการอยู่รอดในตลาดมากกว่า
อ่า แสดงว่าเข้ามาเนี่ยเราเน้น return เน้นผลตอบแทน
ถูกครับ ใช่
นะฮะแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราต้อง survival ด้วยบางคนได้แต่ return ผมจะถูกไหมแต่ว่ามันอาจจะพอถึงจุดหนึ่งไม่ได้ survival คือตายอ่ะ
ใช่พี่
โดนตลาดฆ่าตายอ่ะไม่ได้รอดนะแต่พอถึงมุมมองหนึ่งที่พอมีอายุมี mindset เพิ่มขึ้นพัดก็มองในเรื่องของต้องอยู่รอดด้วยไม่ได้แค่
ใช่
return เนี่ย
เพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกเลยพี่ก็คือประสบการณ์สำคัญกับการเข้ามาเป็นผู้แนะนำ
อ
เพราะว่าถ้าคุณเข้ามาเอ่อถ้าเราเข้ามาสมมติอย่างผมเนี่ยเข้ามาปีแรกสองปีแรก
ืม อืม
คือคำแนะนำของผมมันอาจจะไปในทางที่แบบ ไม่ไม่ได้เน้นสีเขียวมากอะไรขนาดนั้น
อืม
แล้วก็คือเราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจตลาดมากจริงๆเพราะฉะนั้น
อืม อืม
มันอาจจะมี risk ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง
อืมโอ้แต่ว่าประสบการณ์การลงทุนการเทรดขาดทุนและกำไรการมองโลกของการ
ครับ
mindset หลายๆอย่างเนี่ยมันหล่อหลอมให้พัดเนี่ยโอเคเข้ามาเป็นนักกลยุทธ์การลงทุน
ใช่ครับ
ครับผม สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยในฐานะที่เป็นนักกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยผมอยากจะถามในเรื่องของ มุมมองนะ ในโลกการลงทุนในอนาคตข้างหน้า น่าจะอีกสักเอาห้าสิบปีข้างหน้ากันพัดมองไงบ้าง
ห้าสิบปีข้างหน้าเหรอจริงๆผมว่าในด้านการลงทุนนะพี่คือ มันไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปยังไงอะคือสุดท้ายปุ๊บเงินมันตอบโจทย์แค่สองอย่างนะ
อืมสองอย่าง
ใช่ก็คือเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนเนาะอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือสะสมความมั่งคั่ง
เดี๋ยวนะสื่อกลางการแลกเปลี่ยนกับสะสมความมั่งคั่ง
ใช่
อ่าก็คือถ้าพี่เข้าใจก็คือโอเคเราเอาเงินมาแลกสิ่งของอย่างหนึ่ง กับสะสมให้เรารวยขึ้น
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นก็คือมันแค่นี้ก็ครบแล้วครับมันก็ตอบโจทย์คนใน
อืม
สองสองกลุ่มละ
อืม
ที่ว่าใหญ่ๆในสังคมเนาะก็ คนทั่วไปก็ใช้เงิน ในการแลกเปลี่ยนการใช้ดำรงชีวิต
อืม อืม
อ่าส่วนคนคนที่พอมีฐานะขึ้นมาหน่อยก็จะใช้ในการสะสมความมั่งคั่ง และมันจะเป็นอย่างนี้ไป ต้องบอกว่ามันเป็นอย่างนี้มานานและคาดว่ามันน่าจะเป็นต่อไปในอนาคต
อืมไม่ว่าโลกของการลงทุนจะเปลี่ยนไปแค่ไหนสองสิ่งนี้
ใช่
คืออยู่คู่กับ
การเงิน
โลกการลงทุนการเงินไปตลอด
ใช่ก็คือ ภาพอาจจะแบบการลงทุนอาจจะเปลี่ยนไปเราอาจจะใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนู่นนี่นั่นแต่คือสุดท้ายแล้วอะครับหน้าที่ การเงินเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นหรอกเรื่องพวกนี้
อืม
ใช่เพราะว่าพี่ลองนึกภาพว่าช่วง
อืม อืมอืม
ปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายคือ โลกเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่
แต่คือพี่ก็ยังต้องใช้เงินแลกเปลี่ยน
ใช่ อืม
พี่ก็ยังเก็บเงินอยู่
อืม
แค่นั้นเลยครับ
อืม แบ็กกลับไปตอนที่ช่วงพัดรู้สึกว่าตัวเองแบบเฮ้ยเรา ขาดทุน เราสะสมเงินเรามี mindset มุมมองการลงทุนที่ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะฮะแล้วพี่เชื่อว่าความมีวินัยของพัดอ่ะมันสามารถทำให้พัดอ่ะมาเป็นกลยุทธ์ที่ดีได้ถ้าทุกวันนี้นะฮะแล้วก็พัดปัจจุบันมีอายุ ต้องบอกว่าไม่ถึงสามสิบอายุยี่สิบแปดเลย ในเรื่องของสไตล์การลงทุนสไตล์การบริหารเงินหรือ wealth management ของพัดเนี่ยของพัดเองเลยเนี่ยเป็นไงบ้าง
คือจริงๆผมอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็ได้นะ
เฮ้ย
<laughs> ในด้านการในด้านการเอ่อบริหารเงินอะไรอย่างนี้เนาะ
เหรอ อืม
เพราะว่า เอ่อ สำหรับคนทั่วไป สำหรับคนที่ไม่ได้มีความรู้ด้านการเงินแบบ มากๆเนี่ยผมก็ไม่อยากจะให้ใช้วิธี
อืม
สไตล์ผมละกัน คืออย่างผมอย่างเงี้ยผมจะเน้นแบบเก็บเงินเยอะช่วงต้นแล้วก็คือพยายามลงทุน โดยใช้ โดยใช้แบบเอ่อใช้หนี้ใช้การ leverage ในบางช่วง
อืมอืม
ซึ่งมันมีความเสี่ยงนะ
อืม
ใช่
ใช้เงินกู้อัดเข้าไปถ้าเราเชื่อว่าตลาดมันน่าจะเป็นขาขึ้น
ถูกครับ
อะไรอย่างนี้เพื่อเราจะได้
ใช่
double return สองเท่าสามเท่าสี่เท่า
เอ่อ จะบอกมันก็ไม่ใช่คือ ผมเป็นคนที่ลงทุนร้อยเต็มร้อยเสมอ ได้เงินเงินเดือนมาเท่าไหร่ใช้นิดเดียวแล้วที่เหลือเก็บไว้ลงทุนทั้งหมด
อืม อืม
และลงทุนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทุก ตลอดระยะเวลาเพราะผมไม่รู้ว่าการถือเงินสดเพื่อรอวิกฤตมันได้ประโยชน์อะไร
อ่าฮะ ครับผม
ใช่เพราะว่าเราไม่สามารถทำนายได้อยู่แล้วเนาะ
อืม
เออแต่ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตผมจะมี ต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินก็คือวงเงินกู้
อืม
อ่าไม่ว่าจะเป็นเงินกู้อะไรก็ตามที่
อืม
มีดอกเบี้ย ต่ำอย่างน้อยต่ำสิบเนี่ยผมโอเคหมดสำหรับในช่วงวิกฤต
อืม อืมโอ้แสดงว่าการจัดการเงินของพัดบางส่วนเนี่ยก็คือโอเคเราใช้เงินกู้บางครั้งแหละในการลงทุนด้วยแต่เราต้องบริหารเงินกู้ให้
ถูกครับ
balance กับในสิ่งที่ได้ return ตอบแทนด้วยนะฮะเพื่อที่จะแบบ
ถูก
balance ให้ผลตอบแทนเนี่ยมันมาในสิ่งที่ cover กับสิ่งที่เรากู้มา
อ่าถูก
แสดงว่าถ้ามีถ้าอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือดูแลวพัดมีเงินออกมาสมมุติว่าสามหมื่นสี่หมื่นใช้เงินเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปกับ การลงทุน การ make money บางส่วนเก็บด้วย
ใช่ก็คือผมจะพยายามตัดเลยว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น
อืม
เป็นเงินเก็บ
เป็นเงินเก็บ
ใช่แล้วส่วนที่เหลือก็
อืม
คือในต้องบอกว่าทีแรกอยากทำแบบนั้นแต่ก็คือสุดท้ายปุ๊บมันอาจจะมีแบบ incident หรือไม่ก็แบบอะไรเกิดเกิดขึ้น
อืม
จนมันอาจจะแบบกินเงินเก็บเราเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ก็คือพยายามเก็บ
อืม
เก็บให้ได้แบบครึ่งหนึ่งของเงินเดือนอะไรเงี้ย
ปัจจุบันอายุยี่สิบแปด
ใช่ครับ
นะฮะแล้วเวลที่สร้างขึ้นเนี่ยที่เรามองข้ามไปเนี่ยอยากจะมีช่วงอายุที่ retire หรือเกษียณหรืออยากมีเงินประมาณเท่าไหร่
เกษียณใช่ไหมครับ จริงๆอยาก ต้องบอกว่าเป็นคนรีบอาจจะรีบ ไม่เชิงเกษียณละกันอยากมีอิสรภาพทางการเงินสักก่อนอายุสี่สิบ
ก่อนอายุสี่สิบ
ใช่
อืม
ก็คืออาจจะรีบเก็บนิดนึงนะครับประมาณนั้น
อืมแล้วปัจจุบัน ผมมีความรู้สึกว่าพัดมีคนที่มีวินัยในเรื่องของการลงทุนนำเงินที่เราได้มาต่อต่อเดือนแค่เงินเดือนหลักหมื่น และปัจจุบันสร้าง asset ได้เป็นไงบ้าง
ก็ ปัจจุบันคือก็ต้องบอกว่ามันก็เกินเจ็ดขึ้นไป
เกินเจ็ดหลักขึ้นไปกับเงินเดือนหลักหมื่นที่สะสมเงินมา
ใช่ คือ ใช่ครับแต่อย่าลืมว่าระหว่างทางมัน อาจจะเห็นแค่ปลายทางที่ผมเห็นตอนนี้แต่ระหว่างทางมัน
มีเรื่องราว
ใช่มันมีเรื่องราวครับก็คือเราเราเก็บหนักจริง
อืม
ใช่เราอดออมจริง
อืม
ประมาณนั้น
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอายุที่แปดแล้วยังไม่ถึงสามสิบแต่เรามีเงินล้านแล้วอะไรคือสิ่งสำคัญ ในการที่ทำให้พัด สะสม asset ของเราจนกระทั่งมาถึงวันเนี้ยก่อนสามสิบแล้วมีเงินเท่านี้
จริงๆคือ ถ้าให้ตอบอย่างหนึ่งก็คือดอกเบี้ยทบต้น
ดอกเบี้ยทบต้น
ใช่ครับ
อืม
เป็นเป็นตัวสำคัญมากเลยเพราะว่า ถ้าพี่ไม่เชื่อเรื่องการทบต้นของเงินต้นอย่างเงี้ยคือไม่ไม่เชื่อเรื่องดอกเบี้ยดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย
อืม
ยากมากนะที่เราจะเก็บเงินในแต่ละเดือนเก็บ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 แล้วฝากธนาคาร เพื่อให้ได้เงินล้านเนี่ยก่อนอายุสามสิบ
อืม อืม แสดงว่าเริ่มเก็บเงินเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เรียนจบใหม่ๆเลย
ต้องบอกว่าเก็บก่อนหน้านั้น
ใช่ไหม เก็บก่อนหน้านั้นทุกที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาด้วย
ใช่ลงทุนครั้งแรกของผมคือห้าร้อยบาท
จากห้าร้อยบาทวันนั้นมาเป็นเจ็ดหลักในวันนี้
ใช่เมื่อสิบปีใช่ครับ
ถ้าพี่เพิ่มให้ด้วยก็คือพัดก็มีวินัยของตัวเองด้วยนะ
ถูกครับใช่
อืมดูแล้วแบบว่า น้อยคนนะที่ที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้
ใช่แต่แต่อย่างน้อยเนี่ยมันบอกได้ว่าถ้าพี่เป็นคนมีวินัย
อืม
และพี่ อยากอยากเกษียณจริงอยากอะไรจริง ต่อให้เราเริ่มต้นที่จุดที่มันต่ำจุดแรกเลย
อืม อืม
สุดท้ายแล้วคือพี่สามารถที่จะสำเร็จได้จริง
อืม
คือพี่อาจจะเห็นว่าแบบหลายๆหลายๆครั้งอย่างเงี้ยเราอาจจะเห็นคนที่แบบเขาเริ่มต้นที่หลักแสนหลักล้าน แต่คือผมผมกล้าพูดว่าถ้าคุณเริ่มต้นที่ห้าร้อยเริ่มต้นที่พัน
อืม
แต่เก็บมันไปในทุกๆวันคุณสามารถถึงล้านก่อนอายุสามสิบได้
แต่มีที่สำคัญที่ฟังแล้วมันคือต้องมี discipline
ใช่ครับวินัยสำคัญมาก
วินัย สำคัญมากอืม โห เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ถ้าเกิดคนที่ชมอยู่แล้วอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเก็บเงินก่อนวัยอายุสามสิบ พัดมีอะไรอยากแนะนำครับ
ก่อนอายุสามสิบใช่ไหมอย่างแรกเลยก็คือ เราเราควรมีเป้าหมายก่อนนะคือเพราะว่าผมก็มีเป้าหมายนะผมใช่ผมเกิดมาผมไม่มีผมอยากมีผมก็อยากรวยผมก็อยากมีเงินบ้าง
เป้าหมาย อืม
ใช่อย่างที่สองเนี่ยก็คือเปิดเปิดองค์ความรู้เราให้กว้างไว้
เปิดองค์ความรู้เราให้กว้าง
ใช่ครับก็คือ
เรียนรู้ที่จะเจอสิ่งใหม่
ถูกใช่ใช่ก็คือถ้าเรายิ่งมีความรู้เนี่ยเราจะยิ่ง ขยายขอบข่ายความรู้ของเราอะครับ
ๆอืม
ใช่เพราะว่าพอ มันจะยิ่งเห็นโอกาสได้มากขึ้น
อืม
เห็นความเสี่ยงมากขึ้น
อืม
แล้วเราจะลงทุนได้โดยที่พลาดน้อยลง
อืม
ใช่
อืม
เอ่ออย่างอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าออกจากตลาดหุ้น
อย่าออกจากตลาดหุ้น
ใช่อย่าหยุดลงทุนก็คือให้ลงทุนไปเรื่อยๆ
อืม
แม้ว่ามันจะไม่สำเร็จคืออย่างผมอย่างเงี้ยผมใช้เวลาตั้งห้าปีนะกว่าจะ พอร์ตกลับมาบวกใช่
อืม
ก่อนหน้านั้นก็คือผมขาดทุนตลอด
อืม
ขาดทุนบ้างกำไรบ้างพอร์ตไม่เคยโตเลยช่วงห้าปีแรก
คือขอให้อยู่ในตลาดหุ้นแหละอยู่ในตลาดการลงทุนแหละ
ใช่ ใช่
จะกำไรขาดทุนแต่ต้องไม่ตาย
วันหนึ่ง ใช่ต้องไม่ตายและวันหนึ่งคุณจะเริ่มคุ้นชินกับตลาดทุน
ทำไงถึงจะโอเคเราจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาถึงแม้จะขาดทุนแต่อย่าตายนั่นเองตายอาจจะเป็นเงินหมดหมด
ใช่ ใช่
passion หมดกำลังใจ
ใช่
นั่นเอง
ใช่ใช่แล้วก็คือพอถ้าเราเริ่มต้นด้วยเงินน้อยอย่างเงี้ย
ครับ
การที่เราตายหรือไม่ก็ขาดทุนเยอะหลายๆคนอาจจะท้อเนาะ
อืม
แต่คือผมผมก็เคยท้อในช่วงนั้นแต่อย่าลืมว่าเคยเห็นไหมครับว่าล้านหนึ่งลดลงมาเหลือห้า ลดลงมาครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราต้องทำกลับไปร้อยเนาะ
อืม
แต่จริงๆเรายังมีดอกเบี้ยทบต้นคอยดันเราอยู่ข้างหลัง
อืม
อ่าสมมุติเราเราก็ลองนึกภาพนะครับว่าลดลงมาเหลือแค่ห้าแสน เออเราก็ทำอีกห้าแสนเนี่ยให้ได้อีกแค่ว่าปีละยี่สิบเปอร์เซ็นต์สี่ปีมันก็กลับมาเป็นล้าน
อืม
ทั้งที่ปีละยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ดอกเบี้ยทบต้นจะให้เราเพิ่มอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม แหมจริงๆแล้วคนที่ชมรายการอยู่พี่เชื่อว่า โอเค พัดก็อาจจะเป็นคนที่เป็นนักกลยุทธ์เห็นเห็นโลกการลงทุนเห็นมุมมองเห็นเห็นแบบสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะถูกน่าจะใช่และปฏิบัติตามและมีประสบการณ์ไอ้คำว่าบางผมพี่เชื่อว่าบางบางบางครั้งในสถานการณ์แบบนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องง่ายนะ
อ่า
แต่ว่าที่แน่ๆคือดอกเบี้ยทบต้นถึงแม้จะให้มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ มันก็สามารถทำให้เราเนี่ย มีเงินเจ็ดหลักได้ก่อนอายุสามสิบหรือก่อนอายุสี่สิบจากวันนี้ไป ต่อไปอนาคตได้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่
โอ้พี่รู้สึกว่าวันนี้รู้สึกคุ้มค่าที่ได้สัมภาษณ์ผ่านนักกลยุทธ์การลงทุน ต้องขอบคุณมากเลยที่พัดให้เกียรติกับรายการนะฮะยังไงก็ถ้ามีอะไรก็ขอปรึกษาอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับพัดครับ
ครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการสัมภาษณ์นักกลยุทธ์การลงทุนกับรายการ Beyond Wealth แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง Beyond Security เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน พบกัน episode หน้าสวัสดีครับ